ครูทุกท่าน
และนักเรียนโรงเรียนวัดสามง่าม
และนักเรียนโรงเรียนวัดสามง่าม
คงทองอนุสรณ์
คงทองอนุสรณ์
ขอนอบน้อมถวาย
ขอนอบน้อมถวาย
เทียนจำนำพรรษาคู่นี้
เทียนจำนำพรรษาคู่นี้
ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์
ถวาย
และ ห้า เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการแล้ว สามารถรับปุ๋ยได้ที่สหกรณ์การเกษตรในพื้นที่ภายใน สิบห้า วัน หลังจากชำระเงินผ่านแอปของธกส บี เอ เอ ซี Mobile เรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้นะคะ หากเกษตรกรท่านใดที่สงสัย หรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอวังตูมหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สามสี่ สามแปดหก หนึ่งสองสี่ หรือสอบถามเจ้าหน้าที่เกษตรตำบลที่รับผิดชอบดูแลตำบลเกษตรกรได้ค่ะ วันพุธที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป จนถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ณ วัดสามงาม และชมมหรสพสมโภชวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเวลาสามคืน ชมภาพยนตร์และดนตรีฟรีตลอดงานค่ะ ค่ะและมาถึงข่าวประชาสัมพันธ์เรื่องสุดท้ายในวันนี้นะคะ ที่เรานำมาฝากกัน สำหรับข่าวนี้นะคะกรมอุตุนิยมวิทยา ได้มีการพยากรณ์อากาศประจำวันศุกร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้
ตลอดพรรษา ขออานิสงส์ แห่งการถวายเทียนคู่นี้ เพื่อเป็นพุทธบูชา ตลอดพรรษานี้ ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่สุริยชนทั้งหลาย มีมารดามีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย ตลอดกาลนานเทอญ ขอตัวแทนนักเรียนนะครับ พวกท่าน ก็ได้ครับทั้งสองคนเลยครับ มา
ตั้งใจกราบพระสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันครับ กราบ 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 เรียนเชิญทุกคนตั้งใจกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันครับ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ กราบ
อยู่นักเรียนวัดดังกล่าวนะ วัดดังกล่าว
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณทายะ ติสรณเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณทายะ ติสรณเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณทายะ ติสรณเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคั คัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคัมนังนิธิตัง
อามะภันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติ
สาธุ
ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
อามะภันเต
สะ สังฆทานานิ สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
อิมายุสสะ อิมายุสสะ
อิมายุสสะ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆะรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
โดยมีท่านผอ.อำนวยป้อมน้อย
โดยมีท่านผอ.อำนวยป้อมน้อย
และรองผู้อำนวยการ
และ
ตลอดถึงคุณครูทุกท่าน
รวมถึงคุณครูทุกท่าน
และนักเรียนโรงเรียนวัดสามง่าม
และนักเรียนโรงเรียนวัดสามง่าม
คงทองอนุสรณ์
คงทองอนุสรณ์
ขอนอบน้อมถวาย
ขอนอบน้อมถวาย
เทียนจำนำพรรษาคู่นี้
เทียนจำนำพรรษาทูปนี้
ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์
ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
โปรดจงรับ
โปรดจงรับ
เทียนจำนำพรรษาคู่นี้
เทียนประจำพรรษาคู่นี้
อันเป็นสังฆทาน
อันเป็นสังฆทาน
และของที่เป็นบริวาร
และของที่เป็นผู้บริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
เพื่อเป็นประโยชน์เกื้อกูล
เพื่อเป็นประโยชน์เกื้อกูล
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
เพื่อเป็นฐานบุญ
เพื่อเป็นฐาน
ฐานวาสนา
วาสนา
และฐานบารมี
และทานบารมี
แก่ตัวข้าพเจ้า
แก่ตัวข้าพเจ้า
และครอบครัวของข้าพเจ้า
และครอบครัวของข้าพเจ้า
ซึ่งมีคุณบิดามารดา
ซึ่งมีบิดามารดา
ปู่ย่าและตายาย
ปู่ย่าและตายาย
คุณครูบาอาจารย์
คุณครูบาอาจารย์
และผู้มีพระคุณ
และผู้มีพระคุณ
ต่อโรงเรียนวัดสามง่าม
ต่อโรงเรียนวัดสามง่าม
คงทองอนุสรณ์
คงทองอนุสรณ์
ทุกคนทุกท่าน
ทุกคนทุกท่าน
ก็ขอเดชะพระบารมี
ก็ขอเดชะพระบารมี
แห่งการถวายเทียนคู่นี้
แห่งการถวายเทียนคู่นี้
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดถึงโรงเรียนวัดสามง่าม
ก็จึงวัดสาม
คงทองอนุสรณ์
คงทองอนุสรณ์
จงมีแต่ความสุขความเจริญ
จงมีแต่ความสุขความเจริญ
ทุกเมื่อเทอญ
ทุกเมื่อเทอญ
สาธุ ก็ไหว้ ยืนนั่ง
มามามา
<laughs> เตรียม กรวดน้ำครับ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัน
วันตราย
โย สุขีทีฆายุโกภวะสัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพ
พะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย
ขี
ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสเนจังวุ
อาปจาย
ยิโนจัตตารโอธรรมวาทานติอายุวันโนสุขัง ภะ รังชยเสติตนังราภังโสทิภะยัง
สุขังพลัง
สิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยสวาสัตวาสาจะอายุ
นาที
วเสติภวันตุเตภวตุสัพพมัง
พลังรัง
ขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมัง
พลังรัง
ขันตุสัพพเทว ตาสัพพธัมมานุภาเว
นะสทาโสที
ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสทีภวันตุเต จึงได้อุตสาหะ มีความศรัทธา ในพระพุทธศาสนาตั้งมั่น ในการถวาย เทียนจำพรรษาครั้งนี้กับวัดสามง่าม ก็ในฐานะอาตมาภาพ ประธานของของวัดสามง่ามขออำนวยอวยพรให้คุณโยม และโรงเรียน จงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใด ที่เป็นไปชอบประกอบด้วยธรรมขอสิ่งนั้น จงเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวปัจจัยเป็นอุปนิสัยตามส่ง ให้คุณโยมและนักเรียนทั้งหลาย จงมีแต่ความสุขความเจริญ ด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ จงไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคไร้ภัย ไร้เคราะห์ไร้เวรไร้กรรมไร้อุปสรรคอันตรายทั้งหลาย จงอันตรายหายไปด้วยเดชะพระบารมีแห่งการถวายเทียนจำพรรษาคู่นี้ และจงถึงซึ่งพระนิพพาน อันในอนาคตการอันใกล้นี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพรสาธุ